เป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในอาทิตย์แรกของรายวิชาโปรแกรม LaTeX สำหรับเอกสารทางวิชาการนะครับในอาทิตย์นี้เราก็ได้ ติดตั้งโปรแกรม LaTeX ลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับแล้วก็ได้เริ่มพิมพ์เอกสารพื้นฐานนะครับโดยใช้คำสั่งของ LaTeX ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับเนื้อหาที่เราเรียนในอาทิตย์นี้กันเลยนะครับ เราเห็นได้ว่าโปรแกรม LaTeX นี้เป็น โปรแกรมที่ใช้ชุดคำสั่งนะครับในการจัดการรูปแบบของตัวอักษร ข้อความพารากราฟนะครับซึ่งคล้ายๆกับภาษา HTML สำหรับในการสร้างเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ในทุกๆครั้งที่เราเขียนโปรแกรม LaTeX นะครับโปรแกรม LaTeX จะต้องหาคำสั่งแรกสุดก็คือคำสั่งที่มีชื่อว่า document class document class ก็เป็นคำสั่งที่จะบอกว่า เราต้องการให้ LaTeX สร้างเอกสารประเภทไหน นะครับรวมถึงการใช้กระดาษ ไซส์เท่าไหร่ ตัวอักษรขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วโปรแกรม LaTeX ก็จะโหลดชุดคำสั่งที่เป็นชุดคำสั่งพื้นฐานเข้ามาเอาไว้ก่อนซึ่งทำให้เราสามารถพิมพ์เอกสาร ได้นะครับแต่ในบางครั้ง เราต้องการชุดคำสั่งที่ทำหน้าที่อื่นๆนอกเหนือจากพื้นฐานเราสามารถโหลดได้โดยการใช้คำสั่ง use package นะครับ ทีนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่าในโปรแกรม LaTeX นะครับเราจะใช้เครื่องหมาย backslash นะครับเป็นตัวระบุว่านี่คือคำสั่งครับเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาเจอเครื่องหมาย backslash แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรนะครับหรือคำบางอย่างรู้ว่านี่ก็คือคำสั่งหรืออาจจะเป็นตัวแปรนะครับในโปรแกรม LaTeX ทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่เราสังเกตได้คือโปรแกรม LaTeX จะใช้เครื่องหมายปีกกาในการ จำกัดขอบเขตของคำสั่ง นะครับหรือบางทีเราก็อาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น environment ก็คือเริ่มต้นด้วย begins แล้วก็ end ในการจำกัดขอบเขตของคำสั่ง นะครับทีนี้ อีก หัวข้อหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือสัญลักษณ์บางอย่างที่เราพิมพ์ลงไปบางครั้งมันมีความหมายในโปรแกรม LaTeX ทำให้เวลาเราพิมพ์ปุ๊บ นะครับมันอาจจะไม่โผล่ในเอกสารที่เราต้องการ เราจึงต้องเลี่ยงโดยการใช้ชุดคำสั่งที่ใช้แทน สัญลักษณ์นั้นแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ